สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยเขามีการอัปเดตใหม่นะซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีการปรับปรุงเจ้า Fellisio หรือว่า Creature ของ Daily Login ใหม่นะครับเพื่อนๆซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้า Fellisio ไปพร้อมกันซึ่งถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็ยังไม่เคยรีวิวเจ้า Fellisio เลยนะก็เป็นเรื่องงามยามดีแล้วกันนะครับเพื่อนๆที่เราเนี่ยจะได้มารีวิวเจ้า Fellisio ซึ่งเป็นในโมเดลใหม่ด้วยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้า Fellisio กันนะครับว่ามีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยส่วนใครนะที่สนใจสั่งซื้อ Creature หรือว่าจะเป็นเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop เองนะทางเราเนี่ยมี Creature มากกว่า สองร้อย สายพันธุ์แล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมพร้อมโทเค็นต่างๆอีกด้วยนะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะไปดูรายละเอียดในการอัปเดตเจ้า Fellisio ในโมเดลใหม่นี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับในวันนี้เนี่ยทางเกม Creature of Sonaria เขาก็ได้มีการอัปเดตใหม่นะซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีการปรับปรุงเจ้า Fellisio ให้เป็นโมเดลใหม่แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆเนี่ยที่ปรับปรุงใหม่อีกด้วยนะซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่าเจ้า Fellisio เนี่ยสามารถได้รับอย่างไรบ้างซึ่งเราเนี่ยสามารถรับเจ้า Fellisio ได้จากการใช้ Daily Login Token หรือว่า Token Login รายวันเนี่ยในการแลกซื้อเจ้า Fellisio ได้เลยนะโดยเข้าไปที่ Login Reward ตรงนี้ฮะเพื่อนๆซ้ายล่างตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถแลกซื้อเจ้า Fellisio ได้ในราคา สามสิบ Daily Login Token นั่นเองก็คือต้องล็อกอินในเกมเนี่ยประมาณ สามสิบ วันแล้วก็นำเหรียญนะครับมาแลกซื้อเจ้า Fellisio ตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งถ้าจะไม่ผิดเนี่ยผมก็ยังไม่เคยรีวิวเจ้า Fellisio นะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูค่า status ของเจ้า Fellisio ก่อนละกันซึ่งเจ้า Fellisio เนี่ยจะมีค่า เอช พี หรือว่าเลือดนะครับอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย แต้ม damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า ค่า stamina อยู่ที่ เก้าสิบห้า นะระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า นาทีน้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ปอนด์ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า ในการวิ่งอยู่ที่ แปดสิบ นะครับในการบินเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้า ถือว่าเป็น creature ที่วิ่งได้ค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะซึ่งเจ้า Fellisio เนี่ยจะเป็น creature สาย flyer หรือว่าสัตว์ปีกนะครับแล้วก็จะเป็น creature ประเภท carnivore หรือว่ากินเนื้อนั่นเองจัดได้ว่าเป็น creature ที่อยู่ใน tier สี่หรือว่าระดับ large นะครับส่วนประวัติความเป็นมาของเจ้า Fellisio เนี่ยเขาบอกว่า Fellisio นะครับเป็นสัตว์ลึกลับซึ่งพวกมันเนี่ยมักจะอยู่ในถ้ำมืดและก็ท้องฟ้ายามค่ำคืนนะโดยพวกมันเนี่ยมีทักษะในการว่ายน้ำและก็ล่าสัตว์อันยอดเยี่ยมเลยทีเดียวโดยพวกมันเนี่ยมักจะออกมาล่าเหยื่อในช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็สามารถที่จะล่าเหยื่อได้ทั้งใต้น้ำบนบกและก็ท้องฟ้าอีกด้วยจัดได้ว่าเป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวแต่นิสัยของพวกมันเนี่ยกลับมีนิสัยที่น่ารักเหมือนกับแมวเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า Fellisio ที่เขาได้เขียนเอาไว้นะส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Fellisio เนี่ยจะมีความแตกต่างกันตรงบริเวณโซนหัวซึ่งเพศเมียเนี่ยจะมีเป็นขนนะครับเพื่อนๆที่เพิ่มขึ้นมาตรง ใกล้ๆกับแก้มตรงนี้ทั้งสองข้างเลยส่วนเพศผู้เนี่ยจะไม่มีขนเหมือนกับเพศเมียก็จะทำให้หน้าตาของเพศผู้เนี่ยดูดุดันมากกว่าเพศเมียเล็กน้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยนำเจ้า Fellisio เข้าไปเล่นในเกมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดมาดูความสามารถของเจ้า Fellisio ไปพร้อมกันว่าจะมีความสามารถและก็ gameplay เป็นอย่างไรบ้างนะและตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกับเจ้า Fellisio เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเจ้า Fellisio ในร่างวัยเด็กมีค่าอายุศูนย์แต้มเลยนะซึ่งเจ้า Fellisio ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยก็จัดได้ว่าเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างเล็กเลยทีเดียวซึ่งเจ้า Fellisio เนี่ยสามารถได้ใช้งานปีกของมันได้อย่างคล่องแคล่วตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลยนะครับก็ทำให้มันเนี่ยสามารถที่จะโบยบินได้ตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลยถึงแม้ว่ารูปร่างหน้าตาของมันนะครับจะดูเป็นสัตว์พื้นดินมากกว่านะแต่ว่าเจ้า Fellisio เนี่ยก็มีปีกขนาดใหญ่ทั้งสองข้างนะที่ทำให้พวกมันเนี่ยโบยบินได้ตั้งแต่ในร่างวัยเด็กกันเลยทีเดียวซึ่งเจ้า Fellisio ในร่างวัยเด็กเนี่ยจะมีความสามารถถึงสามความสามารถด้วยกันก็คือความสามารถ Ambush ความสามารถอะดรีนาลีนและก็ความสามารถ Invisibility นะครับหรือว่าความสามารถในการพรางตัวนั่นเองซึ่งค่า เอช พี ของเจ้า Fellisio ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยจะมีค่า เอช พี อยู่เพียงแค่ สี่ร้อยหกสิบห้า เท่านั้นก็ถือว่าค่อนข้างบอบบางมากๆนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเจ้า Fellisio เนี่ยมันเป็น creature ถึงแม้ว่าจะจัดได้ว่าเป็น creature สาย flyer หรือว่าสัตว์ปีกก็จริงแต่จริงๆแล้วนะครับเจ้า Fellisio เนี่ยจัดได้ว่าเป็น creature สาย all terrain เลยก็คือสามารถที่จะอยู่ได้ทั้งใต้น้ำบนบกแล้วก็บนท้องฟ้าเลยนะครับเพื่อนๆสามารถอยู่ได้ทุกสภาพแวดล้อมกันเลยทีเดียวและยังไม่พอนะเจ้า Fellisio เนี่ยยังมีความสามารถ Invisibility อีกด้วยนะเป็นความสามารถในการพรางตัวที่จะทำให้เจ้า Fellisio ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาชีวิตรอดได้ง่ายมากๆก็คือเวลาที่เเราไม่จำเป็นที่ต้องล่าเหยื่อหรือว่ากินอาหารเนี่ยเราก็สามารถหลบหรือว่าพรางตัวอยู่ในโหมดของ Invisibility ได้ตลอดเวลาเลยก็จะทำให้นักล่าต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นเราได้นะครับและต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้า Fellisio ในร่างวัยเด็กมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหาอาหารด้วยตัวเองก็ได้นะเพราะว่าด้วยความที่เป็น creature ที่สามารถอยู่ได้ทุกสภาพอากาศเนี่ยหรือว่าทุกภูมิภาคเนี่ยมันสามารถที่จะมีแหล่งอาหารที่หลากหลายมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นหาเนื้อหรือว่าหาปลาใต้น้ำกินหรือว่าบนบกก็ได้นะรวมไปถึงบนท้องฟ้าตามเกาะบนท้องฟ้าต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะไปกินเนื้อเหล่านั้นเนี่ยกินเป็นอาหารในร่างวัยเด็กได้ทำให้เจ้า Fellisio เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องล่าเหยื่อในร่างวัยเด็กเองเลยนะครับเพื่อนๆหรือว่าใครที่เป็นผู้เล่นสาย solo player หรือว่าเล่นคนเดียวเนี่ยก็สามารถเล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะเพราะว่าแหล่งอาหารของเจ้า Fellisio เนี่ยมันมีมากมายกันเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นเนี่ยจากที่ผมได้ลองเล่นมาแล้วนะต้องบอกว่าเจ้า Fellisio ในร่างวัยเด็กเนี่ยเป็น creature ที่เล่นเอาชีวิตรอดได้ง่ายมากๆถึงแม้ว่าจะเล่นเพียงแค่คนเดียวหรือว่าตัวเดียวก็ตามนะครับเพื่อนๆไม่ติดปัญหาหรือว่าไม่มีความยากใดๆเลยนะครับเพื่อนๆเราสามารถที่จะเอาชีวิตรอดได้ง่ายมากๆและที่สำคัญนะเวลาที่เจ้า Fellisio มันอาศัยอยู่ใต้น้ำเนี่ยมีความสามารถ Agile Swimmer ทำงานขึ้นมาทำให้เจ้า Fellisio เนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วและก็รวดเร็วขึ้นอีกด้วยนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรานะไปดูเจ้า Fellisio ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่าครับเพื่อนๆว่าในร่างตัวเต็มวัยของเจ้า Fellisio เนี่ยมันจะดูน่าเกรงขามและก็เก่งขึ้นสักแค่ไหนนะและความสามารถของเจ้า Fellisio ในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ และนี่ก็เป็นเจ้า Fellisio ในร่างตัวเต็มวัยครับเพื่อนๆต้องบอกว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างจากในร่างวัยเด็กสักเท่าไหร่อาจจะมีขนเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าขนาดตัวเนี่ยก็จัดได้ว่าใหญ่โตขึ้นแบบค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะและในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยเจ้า Fellisio นะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งความสามารถก็คือความสามารถ Storm Breath หรือว่าลมหายใจแห่งพายุนั่นเองซึ่งจะทำให้เจ้า Fellisio เนี่ยสามารถได้โจมตีศัตรูได้จากระยะไกลอีกด้วยนะครับและต้องบอกว่าเจ้า Fellisio เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็น creature สาย flyer นะที่ทางเกมเขาจัดขึ้นมานะแต่ว่าจริงๆแล้วเจ้า Fellisio เนี่ยผมต้องบอกว่ามันต้องอาศัยอยู่ในน้ำบ้างเป็นบางช่วงนะเพราะว่าร่างกายหรือว่าผิวหนังของเจ้า Fellisio เนี่ยยังคงต้องการความชื้นจากน้ำอยู่นะเพราะเวลาที่เราอาศัยอยู่บนบกไประยะเวลานานๆหรือว่าบินร่อนอยู่บนท้องฟ้าเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีหลอดค่า moisture หรือว่าหลอดค่าความชื้นของร่างกายของเจ้า Fellisio ขึ้นมาอยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยดูหลอดตรงนี้ด้วยเพราะว่าเวลาที่หลอดตรงนี้มันหมดเนี่ยเจ้า Fellisio มันก็จะได้รับบาดเจ็บจากความที่ผิวหนังของมันเนี่ยแห้งลงไปนะครับเพื่อนๆดังนั้นวิธีการรักษาก็คือเราเนี่ยนะครับต้องเอาเจ้า Fellisio นะลงน้ำเป็นบางช่วงเพื่อเติมค่า moisture หรือว่าค่าความชื้นให้กับผิวหนังแล้วก็ค่อยขึ้นมาบนบกใหม่อีกครั้งเพื่อล่าเหยื่อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะเล่นใต้น้ำยาวๆเลยเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะแล้วแต่คนจะเล่นละกันเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น creature ที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็สามารถเล่นได้หลากหลายนะแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับว่าจะเล่นเจ้า Fellisio แบบไหนแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็เล่นรวมทั้งสามแบบเลยละกันนะอยู่ที่ว่าเหยื่อหรือว่าอาหารของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนและต้องบอกว่าเจ้า Fellisio ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันเป็น creature ที่สามารถล่าเหยื่อได้เพียงตัวเดียวหรือว่าล่าเหยื่อแบบลำพังได้แบบสบายมากๆเลยเพราะว่าด้วยความที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมนะ damage ในการโจมตีเนี่ยก็ถือว่าไม่แย่นะครับเพื่อนๆมี damage ที่อยู่ในระดับปานกลางและที่สำคัญเจ้า Fellisio เนี่ยยังสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้อย่างต่อเนื่องเพราะว่าเป็น creature ที่สามารถที่จะกัดได้เร็วเอามากๆยิ่งในคืนที่เป็น Blood Moon น่ะเจ้า Fellisio นะสามารถได้โจมตีศัตรูเพื่อสร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มหาศาลมากๆเลยนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เจ้า Fellisio เนี่ยสามารถล่าเหยื่อเพียงลำพังได้แบบสบายมากๆเลยยิ่งถ้าเหยื่อของเราเนี่ยนะครับเป็น creature ที่มี tier สูงๆมีขนาดตัวใหญ่ๆแต่ว่าอยู่ในร่างวัยเด็กแล้วก็อยู่เพียงลำพังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอาหารหลักของเจ้า Fellisio เลยไม่ว่าจะเป็นพวกลูกเคนดิลลูกโบเรียวนะครับหรือว่าจะเป็นพวกโคราทอสอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าอยู่เพียงลำพังเนี่ยเจ้า Fellisio สามารถที่จะกำจัดหรือว่าจับเป็นอาหารได้แบบส สบายๆมากๆเลยนะครับดังนั้นนะผมถึงได้บอกว่าเจ้า Fellisio เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยส่วนทางด้านรูปร่างหน้าตาของเจ้า Fellisio เนี่ยนะครับก็เป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตานะครับที่มีลักษณะเป็นสัตว์สี่เท้าที่มีปีกขนาดใหญ่แล้วก็มีขนปุยนุ่มซึ่งผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย inspiration หรือว่าไอเดียในการออกแบบเจ้า Fellisio ขึ้นมารวมไปถึงการ remodel ในครั้งนี้เนี่ยทางผู้พัฒนานะเขาได้รับไอเดียมาจากแมวนั่นเองเพราะว่าถ้าเราดูจากท่าทางของเจ้า Fellisio เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเจ้า Fellisio เนี่ยมันมีลักษณะหรือว่าท่าทางที่คล้ายคลึงกับแมวมากๆและที่สำคัญนะเจ้า Fellisio เนี่ยยังได้รับไอเดียหรือว่า inspiration ในการออกแบบมันขึ้นมาจาก Toothless หรือว่าเจ้าเขี้ยวกุดจากเรื่อง How to Train Your Dragon อีกด้วยนะเพราะว่าถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยนะครับขนาดลำตัวรวมไปถึงลักษณะของหัวของปีกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับเจ้าเขี้ยวกุดอยู่พอสมควรเลยแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงไปทางแมวมากกว่าแต่จริงๆเนี่ยเจ้าเขี้ยวกุดมันค่อนข้างคล้ายคลึงกับแมวอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็ทำให้เจ้า Fellisio เนี่ยมีความเป็นแมวสูงมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรานะไปดูที่โมเดลแล้วก็ลักษณะท่าทางของเจ้า Fellisio กันดีกว่านะครับเพื่อนๆว่ารายละเอียดชัดๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างและมีเสียงร้องเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่ะและนี่ก็เป็นรายละเอียดโมเดลของเจ้า Fellisio นั่นเองนะครับเพื่อนๆสังเกตได้ชัดเลยว่ารูปร่างและก็ท่าทางของเจ้า Fellisio เนี่ยมันมีความเป็นแมวสูงมากๆเลยนะแต่ส่วนเสียงร้องเนี่ยก็ดูโหดดูเกรี้ยวกราดตามสไตล์ของ creature ประเภทนักล่ากันไปนะครับเพื่อนๆส่วนทางด้านความสามารถของเจ้า Fellisio เนี่ยต้องบอกว่าเป็น creature ที่มีความสามารถในการล่าสัตว์เนี่ยที่สูงเอามากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถประเภท Passive Ability แล้วก็ความสามารถประเภท Active Ability นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นความสามารถที่เน้นไปทางการล่าเป็นหลักนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรานะมาดูกันที่ความสามารถของเจ้า Fellisio กันบ้างดีกว่าเริ่มจากความสามารถประเภท Passive Effect แล้วกันนะครับเพื่อนๆความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Diver นะครับความสามารถนี้เนี่ยในขณะที่เจ้า Fellisio กำลังบินอยู่แล้วบินลงน้ำไปนะครับเจ้า Fellisio เนี่ยมันจะทำการพุ่งตัวใต้น้ำอย่างรวดเร็วนะครับเป็นระยะเวลา หก วินาทีด้วยกันเพราะว่าเจ้า Fellisio เนี่ยมีความสามารถ Diver เนี่ยอยู่ที่ แปด แต้มนะครับความสามารถที่สองคือความสามารถ Agile Swimmer หรือว่าความสามารถที่จะทำงานขึ้นมาอัตโนมัติในขณะที่เจ้า Fellisio เนี่ยกำลังอาศัยอยู่ใต้น้ำเพราะว่าทันทีที่เจ้า Fellisio ลงน้ำนะครับความสามารถ Agile Swimmer จะทำงานขึ้นมาแล้วจะทำให้เจ้า Fellisio เนี่ยได้รับ buff ค่า Stamina Regen เนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็จำนวนค่า Stamina เนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆต่อมาเป็นความสามารถ Block Bleed หรือว่าต้านทานสถานะ Bleed อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความสามารถ Bleed Attack อยู่ที่ สอง แต้มนะครับหรือว่าความสามารถในการโจมตีศัตรูเพื่อสร้างบาดแผลนั่นเอง ต่อมาเป็นความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถในการกดใช้นะครับความสามารถแรกก็คือความสามารถ Dart หรือว่าความสามารถในการพุ่งตัวใต้น้ำความสามารถที่ สอง คือความสามารถ Ambush หรือว่าความสามารถในการจู่โจมนะครับความสามารถที่ สาม คือความสามารถ Adrenaline ซึ่งความสามารถนี้ในขณะที่เราทำการกดใช้นะครับเจ้า Fellisio เนี่ยจะได้รับค่า speed หรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ damage เนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะทำการหยุดการฟื้นฟูค่า Health Regen หรือว่าฟื้นฟูค่า เอช พี นั่นเองนะครับก็คือจะทำให้ค่า เอช พี ของเจ้า Fellisio เนี่ยหยุดฟื้นฟูเป็นชั่วขณะหนึ่ง แต่ว่าจะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่และก็ damage ในการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นจำนวนหนึ่งนะครับต่อมาเป็นความสามารถ Invisibility หรือว่าความสามารถในการพรางตัวนั่นเองและสุดท้ายก็คือความสามารถ Storm Breath หรือว่าความสามารถลมหายใจแห่งพายุนะครับและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Fellisio หรือว่าเจ้าแมวตัวนี้นะครับเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันเป็น creature ที่เน้นทักษะไปที่การล่าเหยื่อหรือว่าการโจมตีเหยื่อเป็นหลักนะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยมอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวแต่ว่ามีหน้าตาที่ค่อนข้างน่ารักนะครับเพื่อนๆซึ่งผมต้องบอกว่าเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยเป็น creature ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่มันจะ remodel นะครับก็ได้รับความนิยมในการหยิบมาเล่นมากๆอยู่แล้ว ซึ่งผมคิดว่าในการ remodel ครั้งนี้เนี่ยจะยิ่งทำให้เจ้า Fellisio เนี่ยได้รับความนิยมในการนำมาเล่นมากขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวเลยก็ว่าได้และที่สำคัญนะเขามีการปรับปรุงค่า stat หรือว่าความสามารถต่างๆของเจ้า Fellisio นะทำให้เจ้า Fellisio เนี่ยมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะทำให้มันเนี่ยเป็น creature ที่มีทักษะในการล่าที่ยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนๆใครที่เป็นผู้เล่นแบบว่าสายนักล่าอะไรประมาณนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยนะเจ้า Fellisio ตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าตอบโจทย์กับเพื่อนๆมากๆรวมไปถึงเพื่อนๆผู้เล่นใหม่นะที่อยากจะลองเล่น creature ที่แบบเป็นสาย aggressive หรือว่าสายนักล่าอะไรประมาณนี้เนี่ยผมก็มองว่าเจ้า Fellisio ก็ตอบโจทย์อีกด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็น creature ที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายนะมีทักษะในการเอาตัวรอดที่ค่อนข้างสูง แล้วก็มีทักษะในการล่าเหยื่อที่ยอดเยี่ยมนะเรียกได้ว่าเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างครบครันทุกด้านกันเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Fellisio หรือว่าเจ้าแมวตัวนี้มีข้อคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า Fellisio ในโมเดลใหม่ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยได้นะสำหรับในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆและถ้าอยากให้เอาเจ้า Fellisio ไปต่อสู้กับ creature ตัวไหนก็ลองคอมเมนต์กันมานะสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ